ครับการปรับพื้นที่ ให้น้องควายหรือให้ลูกๆก็บรรลุ มาถึงตอนเย็นนี้7 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ7 ชั่วโมง ก็ยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่เสร็จครับ คงต้องมีต่อพรุ่งนี้อีกนะครับมันมีผมจะลุบ่อ ลูกนี้ด้วยนะครับลูกนี้ก็จะเปิดให้ลึกลงไปอีกสัก2 เมตร นะครับเพื่อเอาดินขึ้นมาถม ครับเอาดินขึ้นมาถมหัวคอกตรงนี้ครับเพื่อให้เชื่อม เพื่ออนาคตจะขยายคอกออกไปนะครับ เนี่ยอนาคตเราจะขยายคอกออกไปได้อีก คอกตรงนี้ก็ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นลานตากขี้ถ้าอนาคตเราขยายคอกออกไปลานตากขี้ก็เป็นพื้นคอกไปในตัวเลย แล้วก็ขยายไปถึงนี่ครับ ฮะ นี่ขยายไปถึงนี่ สระเราก็จะขุดให้ลึกลงไปอีกนะครับแต่ตอนนี้ขุดลงไปประมาณครึ่งเมตรแล้วนะครับแต่ก็จะขุดอีกประมาณ สัก2 เมตรนะฮะ2 เมตร เพื่อจะเอาดินขึ้นมาถมในนี้ให้หมดแล้วก็จะได้สระปลาสระให้ควายนอนให้ลึกลงไปอีกนะครับมันจะได้ลึกลงไป <coughs> นะฮะแล้วก็จะขุดบ่อด้านหน้า นะครับขยายบ่อด้านหน้าให้กว้างขึ้นอีก นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มวัน นะพรุ่งนี้เต็มวันอีกวันหนึ่งก็น่า จะลุล่วงนะครับสำหรับการเตรียม ปรับพื้นที่ให้มันเข้ากับ สภาพ ความเป็นอยู่ของควายนะครับความเป็นอยู่ของควายคือถ้าเป็น คลองไส้ไก่เนี่ยคูไส้ไก่เนี่ยควายมันลื่นมันชนกันมันตกมันทำให้เสียหายนะครับรอบนี้ก็เสียหายไปแล้วของผมก็คือวัวหายแล้วล้อมคอก ไม่ใช่วัวหายนะควายเจ็บควายแท้งลูกแล้วล้อมคอกนะ ถึงจะมีกำลังใจทำเนาะ ก็ ปีนี้นะครับปีนี้ลงทุนไป ก็ทำพื้นคอกนะครับเทพื้นตรงนี้เทลานตากขี้นะครับรวมแล้วก็ เกือบ ขาดไม่กี่พันบาทก็100,000นะแล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้คาดว่า น่าจะอีกประมาณ 30,000 30,000 กว่าบาท นะตรงสำหรับการปรับนี้นะครับแล้วก็ยังมีค่ารถไถอีกนะครับจะต้องรถไถมาดันปรับให้สวย เพราะเราจะใช้แมคโครชั่วโมงละ 1,500 ปรับนี้ ไม่ไหวนะครับมันช้า เราต้องใช้รถไถมาดันปรับนะใช้รถไถแต่ชั่วโมงละ600 700อะไรอย่างนี้จะคุ้มกว่านะ ถ้ารถไถมาดันอีกสักประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงก็เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ อัปเดตให้พี่น้องได้ดูอีก สักรอบหนึ่ง ก่อนที่มันใกล้เสร็จบริบูรณ์ แล้วก็จะให้พี่น้องดูตอนเสร็จบริบูรณ์แล้วอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ด้านหลังนะ วันนี้ผมมายืนถ่ายด้านหลังเมื่อเช้าผมยืนถ่ายด้านหน้าให้พี่น้องดูนะครับแต่ตอนนี้ผม มายืนด้านหลังคอกขณะนี้ก็ควายก็เก็บ เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับควายก็ ยืนเข้าแหล่งมัดสะพายเป็นที่เรียบร้อย คอกของผมนี่บรรจุได้ตอนนี้32ตัวหลวมๆครับ 40 ตัวนี้สบายครับนะคอกนี้ใส่ได้40ตัวนี้ ตอนนี้ประชากรทั้งหมดก็34ก็ยังหลวมอยู่ นะบรรจุได้40ตัว นะ40ตัวนี้หลวมๆยืนสบายๆแต่ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ต้องขยายคอกแต่ปีนี้ปีหน้ายังไม่ขยายนะครับเพราะว่าควายผมจริงๆมีแค่24 25ตัวเอง รวมทั้งวัวด้วยก็27นะเพราะว่าเป็นควายเสี่ยมนตรีที่8ตัวนะครับเสี่ยมนตรี8ตัว เนี่ยครับการที่เรา เลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วมันก็ต้องมีการลงทุนตามมาครับพี่น้อง เราเลี้ยงแล้วเราต้องมีการลงทุนตามมาอีกทีหนึ่งไม่เช่นนั้น เราก็จะ ขาดนะครับขาดเกินเกินทำอะไรถ้าไม่มีการลงทุนนี่มันจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับนะ แต่พี่น้องครับพี่น้องไม่ต้องเอาอย่างผมนะครับเราทำตามกำลังนะครับผมเองผมก็ไม่ใช่ทำทีเดียวนะครับผมมีเงินแล้วถึงทำไม่มีเงินก็ไม่ทำนะครับเพราะเราไม่ได้รีบเร่งอะไรแต่ถ้าทำแล้วมันดีเราก็โอเคยอมเสียเงินมาทำนะพี่น้องนะ ก็ ไม่จำเป็นจะต้องเอาเยี่ยงอย่าง นะ <laughs> ครับ ให้ดูไว้นะครับให้ดูไว้ว่าขณะที่ ภาวะเศรษฐกิจควายวัวกำลัง ลงเนี่ยลงราคาเนี่ยผมเองไม่ได้พูดแต่ปากนะครับว่าผมเองสนับสนุนให้พี่น้องเลี้ยงสนับสนุนให้พี่น้องซื้อวัวซื้อควายก็มาเลี้ยงช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าตัวเองพูดแต่ปากแล้วไม่ได้ทำผมเองทำนะพี่น้องผมซื้อควายเข้ามา3ตัวแล้วนะครับ3แม่3ท้องแล้ว ควายท้อง3ตัวนะครับผมซื้อเข้ามาแล้วก็ เนี่ยพี่น้องก็เห็นนะปีนี้ผมลงทุนไป100,000 กว่าบาทแล้วนะครับเพื่อปรับปรุงสถานที่ให้รองรับกับควายเรานะฮะตอนนี้ทำไมถึงต้องทำเพราะว่าลูกๆไม่มีน้ำนอนพี่น้องเขาน่าสงสารมากพอบ่าย 2เนี่ยเขาจะเดินไปหาผมแล้วเขารู้ว่าผมอยู่ในบ้านเขาจะเดินยายก็จะเดินยายนี่บุกเข้าถึงในห้องเลยนะครับ ยายบุกถึงในห้องเลยกำปั้นก็บุกถึงในห้องเลยบุกเพื่ออะไรพี่น้องทราบไหมครับบุกเพื่อจะไปให้อาบน้ำให้ นะครับไปขอน้ำนั่นเองนะครับขอน้ำ แต่วันนี้นะครับผมเสียดาย ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องดู เขาลงกันเต็มบ่อหมดเลยครับ32ตัวลงหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยถ่ายให้พี่น้องดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเย็นที่ซันดาฟาร์ม นะครับมาฝากพี่น้อง เนี่ย location ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ location เดี๋ยวพรุ่งนี้พอให้อะไรเรียบร้อยแล้วตัดไม้ตัดไร่เรียบร้อยแล้วจะอัปเดตพี่น้องดูอีกสักคลิป2คลิปนะครับ